ดีครับผม วันนี้เราจะมาเล่น ชื่ออะไรไม่รู้อะ จำไม่ได้ แต่ก็ช่างเถอะ ออกมา เออ โอ้ สวย ใครไปทำกระทะหล่นไว้เนี่ย โอ้ เยี่ยม เพิ่มเสียงแบบ เยี่ยม แล้วนี่อะไร เขาให้มาใส่ตรงนี้ หาเอดิ โอ้ ชิต มันอาจจะนานนิดนึง แต่ก็ช่างเถอะ สวัสดีไอเด็ก ไอเด็กปะปะปุย ฮะ ไม่เห็นอะไรบางอย่าง อันนี้ไง กุญแจ ไปดิ อย่าบัง เออ เปิด เปิดบ้านพ่อมึงใส่งี้เหรอ เปิดบ้านพ่อมึงใส่งี้อะ เปิดบ้านพ่อมึงใส่งี้ แล้วมึงเอากุญแจไอ้สัส โอ้ แล้วนี่อะไรเนี่ย โอ้ กุญแจ ไม่ต้องถามว่าทำไมถึงเซียน เพราะมันเซียนแหละ อ่ะ ใส่ไป เออ Yeah เอาไปดิ เอากุญแจมา อ๋อ เอยโย เจ้าหนู มานี่หน่อย งั้นเดี๋ยวขอตัดไปตอนเข้าตรงนั้นเลยแล้วกัน แล้วก็กลับมาอีกเช่นเคย ใช่ แล้วก็มาใส่ เปิดเสาคันโยก แล้วก็ทำอีกรอบ เยี่ยม ใส่ดีๆ ใส่ไป ประตู ประตู มานี่ดิ หยิบแม่งเลย ขอบใจมากสหาย เหรียญ เดี๋ยวตัดไปตอน โอเค กลับมาอีกเช่นเคย แล้วไอ้เด็กนี่ก็กลายเป็นสีอะไรก็ไม่รู้ มา อู้ เหรียญ เยี่ยม เอาหาย เออ เถอะ ช่างเถอะ ออกมา แล้วหลังจากนั้นเราก็ต้องไปหาไอ้นั่น มาแล้วจ้า นี่จ้า โอ้ ค้างมาก ไอเด็กเปรต ไอเด็ก เอ้ย อย่า เอ้ย เอา ติด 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 หยิบได้ละ ไปไกลๆ ดิ ไป โอเค แล้วก็เก็บไอ้นั่นเหมือนเดิม ตัดอีกรอบ อะไร ชิบหายละ โอ้ย โอ้ย แค่นี้นะทุกคน ไปละ.